Banna Garage ครับ วันนี้มีเพื่อนๆ ที่เคยนำรถมา service กับเราแล้วนะ อันนี้ก็เอาโช้คอันใหม่มานะครับ เป็น Xadv750 นะครับ สีเทาลัมโบนะสวยมากเลยนะครับ สีเนี้ยเรียบๆนะ ผมว่า ดูได้นานดีนะ ก็มา setting โช้คหน้านะครับ พร้อมกับอัปเกรดนะครับ สปริง Yss นะฮะ เป็น ตัว ค่า K ที่สูงขึ้นนะ รับแรงกระแทก รับแรง สะเทือนได้ดีกว่านะครับ มาเซตที่นี่ก็จะเซตพร้อมกับน้ำมันโช้คของ Ohlins นะครับ ไปดูต่อที่โต๊ะครับ ครับโช้คหน้านะครับ วันนี้ก็ จริงๆเราก็มีความยาวแล้วก็มีขนาดที่เหมาะสมนะ แต่วันนี้ว่าสปริงค่ามันอ่อนไปหน่อยนะฮะ ด้วยน้ำหนักรถนะครับ แล้วก็สไตล์การขับขี่นะครับ ของคนไทย <laughs> บางทีก็ชอบบรรทุกกันเนาะ บางทีทำให้สปริงของเดิมอ่ะมันไม่พอนะ สปริงของเดิมเนี่ยจะรู้เลยนะว่ามันเล็กมากนะ มันเล็ก ตัวเนี้ยของ Yss นะครับ จะมีความโตกว่า เบอร์ลวดที่มาทำจะโตกว่า น่าใช้นะครับ น่าใช้ ไปลงมือทำงานกัน เดี๋ยวเราถอดทำความสะอาดนะครับ แล้วก็เซตน้ำมันของ Ohlins นะครับ ครับก็ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ สปริงนะครับ สั่งซื้อ Yss ได้ Yss นะครับ คืนของเก่านะครับ แต่บางคนเขาก็ไม่เก็บกลับไปนะ เพราะว่ามันใช้อะไรไม่ได้ เอาไปขายต่อก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ คนก็เลยแบบฝากผมจัดการให้หน่อยนะครับ ก็ สนใจก็ นำมา setting กันนะครับ feeling มันดีขึ้นนะครับ แล้วมันไม่มีอาการกระแทกนะครับ ถ้าคุณมี ทุนทรัพย์นะครับ เพิ่มอีกนิดนึงนะ แล้วก็ไปคาทิกของ Yss ก็ดีนะครับ ราคาถูกนะครับ ถูกกว่าแบรนด์ อื่นนะครับ แอนเดนี่ก็ 20,000 กว่านะ Ohlins นี่ไป 4-5 หมื่นเลยนะครับ แต่มีข้อจำกัดนิดนึงของ Yss เนี่ยเขาจะความสูงเท่าเดิมนะครับ โช้คเนี่ยความสูงเท่านี้ แต่ถ้าเป็นพวก Yss แต่แอนเดนี่ก็จะได้ความสูงที่เพิ่มขึ้น แต่บางคนเขาก็ไม่ได้อยากได้อะไรที่มันสูงเพิ่มขึ้นนะ เขาขอต้องการแค่ว่า ปรับได้นุ่มนวลไม่กระแทกนะครับ ก็ คำตอบก็มาออกที่ Yss นะครับ ผมก็แนะนำนะครับ ตามประสาคนที่ใช้งาน แล้วก็เทียบความคุ้มค่าของราคาด้วยนะครับ มันไม่มี defect ไม่มีอะไรที่แบบว่า ไม่มีข้อโต้แย้งที่มันจะไปสู้กับเจ้าตลาด ไม่ได้นะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะ ฝากไว้อีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ สนใจก็สั่งซื้อได้นะครับ โช้คหลังก็มี งาน custom นะฮะ ประกอบรถตามน้ำหนักเลยนะครับมี rack ท้ายนะครับผู้ขับขี่ผู้ซ้อนน้ำหนักเท่าไหร่นะครับมีกระเป๋าข้างอะไรเงี้ยนะครับสร้างขึ้นมาใหม่ได้เลยนะครับประกันโรงงาน2ปีเช่นกันไปครับประกอบใส่รถกัน ครับโช้คที่เราอัปเกรดสปริงเรียบร้อยนะครับเราก็ติดตั้งใส่แผงคอรถนะครับมาทำการ balance โช้คนะครับ น็อตนะครับของ Xadv ก็จะเป็นน็อตเบอร์10นะครับก็จะใช้เป็นขนาด1/4ไขนะครับ มีทั้งหมด6จุดที่ต้องไขนะครับก็ไขเรียบร้อยนะครับ ผมทำคลิป แล้วก็มีการถ่ายรูปนะครับ เพื่อ ตรวจความเรียบร้อยเช็คของตัวเองไปในตัวนะครับว่า เราได้ไขครบแล้วนะครับ ทุกจุดนะครับ ตัวนี้ก็เล็กแต่ราคาไม่เล็กนะครับราคาแม่งเท่าตัวใหญ่เลย นะครับแต่เราก็จำเป็นเพราะว่าเราต้องการเครื่องมือเครื่องวัดที่มีค่าความละเอียดสูงนะครับเพื่อไม่ให้น็อตมัน เสียหายถ้า over torque นะครับน็อตก็จะ รัดแผงคอนะครับกระบอกโช้คอลูมิเนียมก็จะบุบได้ครับน็อตคาลิปเปอร์นะครับก่อนติดตั้งก็ น้ำยากันคายนะครับ ใช้เป็นสีแดงนะครับก็จะมีค่าความแข็งที่ ระดับปานกลางนะครับคือสามารถที่จะถอดออกได้โดยใช้เครื่องมือนะครับ ถ้าเป็นสีฟ้าก็ถอดออกได้โดยใช้ประแจนะครับ ครับนำมาติดตั้งนะครับแล้วก็ไขด้วยมือนะครับทุกจุดนะครับ มาตรฐานครับเหมือนเดิมครับ ช้าโคตรช้านะครับ โคตรช้าแต่น็อตไม่เสีย นะครับไม่ปีนนะครับ มาตรฐาน แบบนี้ นะครับชอบไหมชอบก็แวะมานะครับ ไม่ชอบก็ไม่เป็นไร <laughs> ชอบเร็วๆก็ เร็วๆลวกๆก็ ลองดูที่อื่นนะครับ ครับเวลาเราทำงานเราก็จะมีนะกล่องใบหนึ่งถาดสแตนเลสอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เอาไว้ใส่พวกน็อตหรือว่าอุปกรณ์ของลูกค้านะครับเช่น ทับทิมนะครับหรือว่ามีพวกกันลบหน้าพวกดูกติอะไรพวกเนี้ย นะครับเราก็จะมีใส่ไว้เวลาเราประกอบรถเสร็จเนี่ยกล่องหรือว่าภาชนะที่เราหามาใส่นะครับมันจะต้องไม่มีเหลือนะครับเนี่ยเห็นไหมทับทิมผมใส่สองข้างนะครับ จะมีน้องคนหนึ่งนะเราก็มีหลักฐานให้เขาดูว่าเราใส่ครบนะ ไขเรียบร้อยกลับไปบ้านหายไป2วันอยู่ๆมาบอกผมว่าพี่ลืมใส่ทับทิมให้ผมแล้วก็ ผมก็ไม่รู้นะคือผมก็เชื่อว่าเขาคงไม่ได้มีเจตนาที่เขาจะมา เรียกอะไรนะครับแต่ว่า ก่อนออกจากร้านนะลูกค้าก็ต้องตรวจสอบนะครับแล้วทางร้านก็มีหลักฐานว่าผมใส่ครบนะครับผมไม่ได้ ประมาทเลินเล่อ นะครับก็จะขายด้วยประแจทองนะครับอีกทีหนึ่ง ก็ขายด้วยหกเหลี่ยมนะครับเบอร์5นะครับ ไขแน่นมันก็คือแน่นนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามัน เกิดอะไรขึ้นนะครับ จริงๆก็ไม่ได้อยากจะหมางใจอะไรกับลูกค้านะครับเพราะเราทำเนี่ยเราก็ มีความหวังดีนะครับ มีมิตรภาพให้คนทุกคนนะครับอะไรที่ไม่ต้องใช้ไม่ต้องเสียตังค์เนี่ยผมไม่เคยแนะนำเลยนะครับไม่เคยป้ายยาลูกค้าซีซัวนะครับ เพราะว่าผมถือว่าผมพอมีนะครับผมไม่ได้หิวเงินที่ขนาดเราจะต้องขายของแบบ hard sell นะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยน็อตบังโคลนนะครับ เดี๋ยวเราไปไขน็อตคาลิปเปอร์กัน จากที่เราทาน้ำยากันคลายเข้าไปไขด้วยมือนะครับมันก็ แรงมือมนุษย์มันก็จะได้แค่ สุดเกลียวประมาณหนึ่งนะครับ แล้วก็ต้องหา ประแจมาไขนะครับ เราก็ต้องมี เครื่องมือวัดที่ดีนะครับ ไขขวาเสร็จก็ไขซ้ายนะครับ ส่วนใครจะชอบยี่ห้ออะไรนะครับก็แล้วแต่นะครับ เราเก็บเงินนะครับเราก็ต้องมี อะไรที่มันมากกว่างานแบบปูเสื่อนอนทำนะครับ มันแบบ service ให้เพื่อนอะไรเงี้ยใช่ไหมเราซื้อเครื่องมือมาเราเก็บตังค์ใช่ไหมเก็บตังค์เราก็ต้องมีมาตรฐานงานที่ดีนะครับ ไม่ใช่แบบว่าได้แค่เนี้ย หรือว่ามีข้อกังขาโอ้ฝีมือแค่นี้มาเปิดร้านเหรอนะครับ ก็พิจารณาดูนะครับเนี่ยประแจ torque นะครับ ผมใช้งานรถ1คันใช้3ตัวเล็กกลางใหญ่นะครับ ยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับเพื่อนๆชอบ ยี่ห้ออะไรก็ซื้อนะครับ น็อตล็อกเพลานะครับ ใช้ขนาด 3/8 นะครับ ก็จะเป็นค่า torque ที่เหมาะสมนะครับที่อเมริกานะสังเกตดูร้าน service นะครับถ้าเป็นพวกมอเตอร์ไซค์เนี่ย เห็นเขานิยมขนาด 3/8 มากเลยนะครับผมก็ไม่เข้าใจแต่บ้านเราเนี่ยขนาด 1/2 นะครอบจักรวาลเลยนะ ทำรถเล็กรถใหญ่ก็ 1/2 นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการอัพสปริงนะครับ Xadv750 นะครับติดตั้งครบไข torque ทุกจุดนะครับ สนใจก็แวะมาใช้บริการนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ